มานั่งตาปูด
เขาอยู่นี่
นุ่งผ้าตูดปะมายังไงเล่าจ้า ค้างจ้า
โอ๊ยกูทนไม่ไหวแล้ว
หมดเลยหัวหน้ากู
พระเอกนะไม่ใช่โจ๊ก
จะด่าทำไม
เฮ้ยพระเอกเฮ้ยไม่ใช่โจ๊กเฮ้ย มึงถีบไหม
สมควร
อะไร
เอ็งทำอะไรพี่เนี่ย
ทีมเนี่ย
ถีบเหรอดีนะถีบถ้าเกิดผลักพี่เกือบตายเลย
อ้าว
สมองไปแล้ว
ไอ้นี่
อุ้ยหลังหักแล้วเนี่ย
ลูกหมูสองตัวนะ
ควรปล่อยเขาเถอะ
อย่ายุ่ง
มายังไงเล่าจ้า ค้างจ้า หิวถุงปุ๋ย ดัง ลุยป่า พอกลับมา หมกมุ่น
อดิเทพรับรางวัลก่อน เป็นไงนี่ค่าถีบหรือจะอีกสักทีนึง
ถ้าไม่ใช่พี่สาวนี่เครื่องแล้วเนี่ย
ทำไม
เอ้ยผาจะผาไข่ออกแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ดุ๊กนะครับ
เฮ้ยใครเขามั้งใครก็ได้จีบกูทีวะ
ทำไมอ่ะ
ให้ไม่ต้อง
อ้าว
มันจะแก้แขน ดูเหมือนมันจะแก้แขนเช็ดรอเช็ดรอ
กะเอาเต็มที่เลย
แหมเอาตัวให้รอดกัน
หิวถุงปุ๋ย นา ลุยป่า พอกลับมา หมกมุ่น บอกจะไปทานน้ำกัน
ทำไมเดินไวจังวะ
ดันไปทานน้ำกรด กลับมาแบบหมด สกุล น้ำค้าง จะไม่ต้องเสียใจ
ควรปล่อยเขาเถอะ
จะไม่ต้องร้องไห้ จะไม่ต้องอายใครทั้งนั้น ถึงแม้ตอนนี้สายตาชาวบ้าน เจ้าจะมีค่าเพียงแค่เศษดินในก้อนกรวด
ไม่ไวอย่างเมื่อกี้เลยเนาะ
ในเส้นของตาที่มองไม่เห็นแต่ในสายตาของพี่ ก็ยังมีค่า เพราะเจ้าเป็นคนที่พี่รัก
ระวังระวัง
แต่พี่ก็เลือกรักเจ้าไม่ได้ แม่น้ำตาลก้นแก้ว พอชิด เจ้าแล้วจึงหยดถึง มือพี่ ถ้าเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมปี เพชรที่งามหรือจะมี
ปล่อยเขาไปเถอะ
หาสวยกว่าดัชนีของนาง แม่น้ำตา ลก้นแก้วเขาชิม เบื่อแล้วจึงถูกเขาทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินลงทางพี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จางรักนาง เสมอ ถึงพี่ เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยัง ยิ้มชื่นตอนรักการกลับของเธอ ตักพี่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ตากจากกลับมาเถอะเธอ
ยังไงผู้หวาน
ที่ร้องเมื่อเธอเฝ้าไปฟัน แม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิม เจ้าแล้วพี่จะขอ รักมัน ถึงจะเหลือเด่นผู้ผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยัง ต้องการ รองรับรสหวาน น้ำตาลก้นแก้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แดงนะคะ
กราบขอบคุณครับสำหรับความรักความเมตตา ที่มอบให้กับน้องบูมบดินทร์เทพ และน้องแบดฟ้ารุ่ง กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
แม่น้ำตาลก้น แก้วก็ชิม เจ้าแล้วพี่จะขอ รักมัน ถึงจะเหลือเด่นเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยัง ต้องการ รองรับรสหวาน น้ำตาลก้นแก้ว
ด้วยความรักที่เขามั่น แล้วก็ซื่อตรงต่อผู้หญิงที่ชื่อน้ำค้างเขากอดน้ำค้างร่ำไห้
หาเนี่ย
โดยไม่อายสายตาใครเลย
น้ำค้าง พี่ดีใจเหลือเกิน ที่น้ำค้างสำนึกผิด น้ำค้างกลับมาหาพี่ กลับมาหาทุกกองเหมาช่วงโดยได้ พี่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเจ้าแม้แต่นิด พี่คิดว่าชาตินี้ พี่จะไม่ได้เจอเจ้าอีกซะแล้ว ฉันไม่ต้องร้องไห้ พี่ขุนคนนี้ จะเป็นคนซับน้ำตาเจ้าเองน้ำค้าง
คุณ ฉันดีใจ ที่มีผู้ชายดีๆแบบพี่นั้นมารักฉันอยู่ แต่ฉันมาฉันต้องการมาหาแม่ ฉันอยากขอโทษเขาฉันคิดถึงแม่
น้ำค้าง เจ้ารู้ไหม เจ้ากลับมาครั้งนี้น่ะ มันสายเกินไปแล้วล่ะ
ไม่สายแม่เขารักฉันยังไงเขาก็ให้อภัยฉัน
ใช่ ป้าคอยรักน้ำค้าง แต่ที่มันสายเกินไป เพราะว่าตอนนี้ป้าคอยตายแล้ว
จริง
ใจเย็นพี่
ไม่ต้องยุ่ง
ใจเย็นนะขอร้องล่ะ ยังไงก็พี่น้อง
บอกให้อยู่เฉยๆเรื่องภายในครอบครัวกู อีข้างอีคึกกูนึกว่าใคร ออกไปไกลแม่กู
พระจะกินกูอีกแล้ว
โท อีคุณนาย น่ารู้ รถเก่งมึงอยู่ ที่ไหน ไม่มีสร้อยใส่ เส้นใหญ่เท่าโซ่ ไม่มี วันโว มีแว่น นั่งรังน้ำตา มารถอีแตนนี่มึงมี กาเล่นเมื่อไหร จดหมายมาบาง สตางค์สักบาท มึงยังตัดขาดแม่ขอ เงินก็ไม่ให้ ยาทัดใจสักห่อแม่ป่วยแม่ขอ มึงไม่ให้ โถอีจิ้งจก อีนกกระจอกออกมาจากรูกระบอกจุดจู มีผัวร่ำรวยแม่ป่วยไม่รู้ หรือออกมาจากรู ปลาไหล ไปเถิดอีข้าง อีข้างคก ปีลง นรกเถิดอีข้าง ที่นี่สวรรค์ ทุกชั้นไม่ว่าง กูจะไม่วาง หลับไว้ ขอถามหน่อย ที่แน่ๆมึงกลับมา หาแม่ ทำไม มึงยังมีหน้ากลับมาอีกครั้งเป็นเพราะมึงทำให้แม่ต้องตาย เดี๋ยวมึงบอกว่าแม่จะสุขสบายเพราะมึงผลสุดท้ายยังไงอีกคนเลยนะคุณ
ใจเย็นพี่
ยกมือขึ้น ทาบ กราบเท้า ที่น้องพาเรา เดินรัน ที่ยา ผลักไส ได้โปรดสงสาร ฟังน้องกล่าวขานเอ่ยขาย หากไม่เมตตา จะด่าหรือตี ขอเพียงให้พี่ อภัย
คนอย่างมึงอ่ะ มันไม่สมควรที่ได้อภัย ทำให้แม่กูต้องตาย อย่ากลับมาอีกครั้ง
ที่ฟังพี่คำด่าน้ำค้าง ไอ้คุณ แทบข้างใจ ข้า พี่ด่า น้ำค้าง จนหมดราคา แต่ไอ้คุณยังคา คลั่งไคล้ ใครไม่เอาเพราะอาย ก็ตามใจเสียเอา ไอ้คุณ น่ะมันเอา ไม่อาย
นี่ ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย ลูกหมูฉันสองตัวน่ะพี่ยังไม่คืนฉันเลยนะ
อยู่เฉย เองเป็นยังไงเนี่ย เรื่องของเราน่ะคุยที่หลังได้
ดูฤดูพี่คุณทำได้เราหมดความหมายยึดมัน พี่ลืมสัญญา ยืนยัน รักต้อง แปรผัน เธอภัย พี่ทำแสบ ใจอักเสบคิดแล้วมันเจ็บที่ ใจ
พี่ค้าง ใจเย็นพี่ อย่างน้อยอ่ะยังก็พี่น้องกัน
มึงกลับมาทำไมคะรู้ไหม มึงกลับมาทำไมอีกคนลืมตัววัวลืมตีนมึงทำให้แม่กูต้องตายเดี๋ยวมึงบอกว่าแม่จะสุขสบายเพราะมึงมึงยังไม่ได้จะกลับบ้านรู้ไหม เป็นยังไงมึงได้ผัวร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ทำไมอ่ะมึงไม่กลับมาดูแลแม่มึงทิ้งให้แม่ต้องตายเพราะมึงอีกใครอีกคนในละคุณคนอย่างมึงอ่ะ มันไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ มึงทำให้แม่กูต้องตาย มึงจะ
เฮ้ย มึงเอะอะโวยวายมึงเกรงใจพระเกรงใจเจ้าบ้างสิเฮ้ย
ทำไม
นิมนต์หลวงพ่ออ้าว เฮ้ยพระหายไปไหนนะเฮ้ย
ช้างหายตัวไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ย
โอ้โห
งวนเชียว
ต้องให้ดังเปี้ย
มึงทำอะไรอ่ะ เป็นพระเป็นเจ้าแม่กูเป็นผู้หญิง ไม่ต้อง เดี๋ยวมึงค่อยไปฉีดคนสวยทีเดียวเลย
สินค่าเลยละ
นิมนต์
โจโหโอ้โหโจโหด้วย
ผมจีวร
นิมนต์ลงมาข้างล่างนิมนต์ลงมาข้างล่างห่มจีวรให้มันดีโอ้โห
โอ้โห ห้องน้ำเลยไหมพี่
ก็
หายเดินมาหน้าตาเฉยเลย
โอ้ ยายคอยก็พลอยไปกับเขาด้วยนะแกเนาะ
มึงอยู่เฉยๆเลยเป็นพระเป็นเจ้านั่งลงเฉย อีกครั้ง
ฉันขอโทษ
มึงยังมีหน้าจะกลับอีกเหรอคนอย่างมึงอ่ะมันต้องตีตายคนที่หน้าตายอ่ะไม่ใช่แม่แต่ต้องเป็นมึงอีกใครมึงมาทำไมกูจะฆ่ามึงใจอีดอกชั่วอีคนสารเลว
พี่คะ ใจเย็น พี่ น้ำค้างมันน้องสาวพี่นะ มันเป็นผู้หญิงพี่รุนแรงขนาดเนี้ยถ้าเกิดมันตายขึ้นมาทำยังไงฮะ
เนี่ยมันไม่ตายเพราะกูตีมันจะตายเพราะมึงนั่งทับเนี่ย เสือกจริงๆเสือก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  เสือกจริงๆ
ปกป้องหน้าดูเลยไม่ได้
กูสาหลบนะไม่ตามตี
รู้ดิ
พี่
นั่งลง
ใจเย็นๆนะพี่
มึงเงียบไป มึงมองไปดูข้างหน้าสิ มีใครเขาสงสารมั่งเงยหน้ามองไป มีใครเขาเมตตามึงมั่ง เขาสงสารมึงเขารักมึง ถ้าเขาให้อภัยมึง เขาต้องเดินเอารางวัลมาให้มึงแล้ว แต่คนที่เนี่ย เขาไม่สงสารมึง เขาไม่เมตตามึงถ้าไม่มีใครลุกมาให้รางวัลมึงกูจะตีมึงให้ตายใคร
พ่อจ๋าแม่จ๋า ใครที่รักน้องบูมเนี่ย พี่เอามาให้พี่นะแม่อย่ารอช้าเลย
โอ้ย
มีเตะด้วยโอ้ย
ฟ้ารุ่งซาดิสซะด้วย
เตะเป็นลูกบอลเลย
โอ้มีเข่า
มีเข่าคู่
โอ้ยเข่าคู่
พี่
เฮ้ยนี่มันโมโหเพราะสุพรรณบุรีแพ้เขาหรือเปล่าวะเนี่ย
อย่าพูดถึง
พอแล้วมั้งพี่
ในเรื่องไง
นางเอกยิ่งหายากอยู่
โอ้